ปี 2030 เมื่อโครงสร้างเศรษฐกิจโลกเปลี่ยน ในปีที่โลกกำลังเงียบราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เสียงเดียวที่ดังขึ้นมาจากก้นบึ้งของระบบการเงินคือเสียงคำถามที่ไม่มีใครอยากตอบ ว่าเราอาจกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน ของอำนาจทางเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในรอบหลายทศวรรษ ผู้คนเห็นราคาในซูเปอร์มาร์เก็ตแพงขึ้น เห็นดอกเบี้ยสูงขึ้น เห็นต้นทุนชีวิตขยับขึ้นทุกปี แต่ไม่มีใครพูดถึงต้นทางของปัญหา ไม่มีใครบอกว่าเงินที่ใช้ทุกวันอาจไม่ใช่เงินแบบเดิมอีกต่อไป และนี่คือเหตุผลที่ Dave Ramsey และโลกการเงินรุ่นเก่า กลายเป็นเสียงสะท้อนของยุคสมัยที่กำลังจะจางหายไป เพราะเขาเกิดในยุคที่การเงินตั้งอยู่บนพื้นฐานของความแน่นอน แต่เราอยู่ในยุคที่กำลังเรียนรู้ว่า ความแน่นอนนั้นเป็นเพียงภาพลวงตา สัญญาณซ่อนเร้นที่กระแสหลักไม่พูดถึง สื่อการเงินชอบพูดถึงราคาหุ้น แต่ไม่เคยพูดถึงราคาของเวลา นี่คือจุดที่แตกต่าง ระหว่างคนที่เข้าใจโครงสร้างกับคนที่เห็นแค่ผิวหน้า เพราะเวลาที่คุณดูกราฟ S&P 500 พุ่งขึ้น คุณคิดว่าคุณรวยขึ้น ทั้งที่จริงแล้วหน่วยเงินที่ใช้วัดอาจกำลังด้อยค่าลงเร็วกว่า ในช่วงปีที่ผ่านมาหนี้สหรัฐโตระดับ 1 ล้านล้านดอลลาร์ทุกปี หรือแทบทุกไตรมาส แต่นี่ไม่ใช่ข่าวใหญ่ เพราะสื่อจะทำให้มันดูเป็นเรื่องปกติ เหมือนคนที่เคยเห็นฝนตกระดับปานกลางจนลืมไปว่า ฝนที่แท้จริงกำลังตั้งเค้าอยู่ไกลออกไป สัญญาณที่ซ่อนอยู่คือ ระบบการเงินกำลังถูกบีบด้วยพลังงานหนี้ที่ไม่มีใครควบคุมได้แล้ว แต่ในเวลาเดียวกันกลุ่มคนรุ่นใหม่ นักวิเคราะห์มหภาคสายลึก และนักเทคโนโลยีกำลังมองเห็นสิ่งที่ต่างออกไป พวกเขาไม่ได้ดูแค่ราคาสินทรัพย์ แต่ดูกระบวนการที่กำลังกัดกร่อนมูลค่าของเงิน fiat ทั่วโลก สื่อกระแสหลักจึงมองเห็นทุกอย่างช้าไปหนึ่งจังหวะ เหมือนคนที่พยายามฟังเสียงดนตรีจากประตูที่ปิดไม่สนิท เพื่อเข้าใจว่าทำไม Dave Ramsey ถึงไม่เข้าใจ bitcoin เราต้องย้อนกลับไปถึงรากของระบบเงินดอลลาร์ หลังปี 1971 เมื่อสหรัฐตัดสินใจเลิกผูกดอลลาร์กับทอง โลกได้ก้าวเข้าสู่ระบบเงินแบบใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน เงินไม่ได้ผูกกับสิ่งของแล้ว แต่มันผูกกับความเชื่อใจ และตราบใดที่ประเทศยังคงสร้างหนี้มากกว่าการเติบโตจริง ความเชื่อใจนี้จะถูกกัดทีละน้อย เหมือนฐานรากตึกที่ไม่เคยซ่อม แต่ยังคงก่อชั้นใหม่เพิ่มขึ้นทุกปี Dave Ramsey คือผลิตผลของยุคหลังสงครามโลกครั้งที่2ถึงยุค 1990 ยุคที่เงินมีความหมายเสถียร ยุคที่ดอกเบี้ยสูงขึ้น คือสัญญาณเศรษฐกิจแข็งแรง ยุคที่การเก็บเงินสดคือหลักการปกป้องอนาคต แต่โลกหลัง 2020 เปลี่ยนไปแล้วโดยสิ้นเชิง เพราะตอนนี้ดอกเบี้ยสูงไม่ได้แปลว่าเศรษฐกิจแข็งแรง แต่มันคือสัญญาณว่า ระบบรับภาระไม่ได้อีกต่อไป ดอกเบี้ยสูงทำให้รัฐบาลต้องจ่ายดอกเบี้ยหนี้มากขึ้น และวันนี้สหรัฐต้องจ่ายดอกเบี้ยหนี้มากกว่า 1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี ซึ่งมากกว่างบกลาโหมของหลายประเทศรวมกัน นี่คือโลกที่ Dave Ramsey ไม่เคยถูกฝึกให้เข้าใจ เพราะเขาเกิดในโลกที่กฎเก่ายังใช้ได้ แต่เรากำลังอยู่ในโลกที่กฎเก่านั้นแตกหักทีละชิ้นอย่างช้าๆ เครื่องจักรเปลี่ยนโลกหนี้การเงิน AI พลังงานและ bitcoin สิ่งที่ทำให้โครงสร้างโลกเปลี่ยนไม่ได้มาจากเหตุการณ์เดียว แต่มาจากแรงขับเคลื่อน 5 ชั้น ที่กำลังหมุนเข้าหากันเหมือนฟันเฟือง 1. โครงสร้างหนี้ที่ใหญ่เกินควบคุม เมื่อหนี้โตเร็วกว่ากระแสรายได้ของประเทศ ระบบจะเข้าสู่โหมด ต้องพิมพ์เงินเพื่อเอาตัวรอด นี่ไม่ใช่เรื่องความเห็น แต่เป็นโครงสร้างคณิตศาสตร์ 2. เงินดอลลาร์เริ่มสูญเสียสมดุล ทุกครั้งที่เฟดขึ้นดอกเบี้ย ประเทศเกิดใหม่ล้มง่ายขึ้น ค่าเงินอ่อนเร็วขึ้น โลกเริ่มบ่นมากขึ้นว่า ดอลลาร์ไม่ยุติธรรม ชั้นนี้เองที่ทำให้ bitcoin ถูกพูดถึงมากขึ้น ไม่ใช่เพราะราคามีความผันผวน แต่เพราะโลกกำลังมองหาหน่วยวัดมูลค่าใหม่ ที่ไม่ถูกควบคุมโดยประเทศใดประเทศหนึ่ง 3. AI ทำให้โครงสร้างแรงงานหดตัว การปลดคนออกครั้งใหญ่ในสหรัฐและยุโรปหลายรอบ เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของคลื่นที่ใหญ่กว่า คลื่นที่ AI จะแทนที่แรงงานทั่วไปหลายสิบล้านตำแหน่ง โดยไม่มีใครหยุดมันได้ เพราะนี่คือวิวัฒนาการด้านประสิทธิภาพ 4. พลังงานและการเปลี่ยนแปลงความหมายของเงิน อีลอน มัสก์เคยอธิบายว่า พลังงานคือเงิน ส่วนเงินคือสิทธิ์ในการสั่งงานอนาคต สิ่งนี้สะท้อนกับโครงสร้างของ bitcoin ที่ใช้พลังงานจริงเพื่อรักษาเครือข่าย ไม่ใช่คำสัญญาทางการเมือง เงินที่มีฐานบนพลังงาน คือเงินที่ไม่สามารถปลอมได้ 5. การเคลื่อนย้ายเงินของคนรุ่นใหม่ คนอายุ 18-35 ปี ทั่วโลกกำลังหมดศรัทธาเงิน fiat ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ แต่ด้วยประสบการณ์ เพราะพวกเขาไม่เคยเห็นเงินเดือนขยับตามค่าครองชีพ ไม่เคยเห็นการออมเติบโต และไม่เคยเห็นรัฐบาลไหนหยุดสร้างหนี้ได้จริง เมื่อฟันเฟืองทั้งหมดหมุนพร้อมกัน สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีก 3-7 ปีข้างหน้า ไม่ใช่การขึ้นราคาของสินทรัพย์เฉพาะหนึ่งตัว แต่เป็นการรีเซ็ตนิยามของความมั่งคั่งครั้งใหญ่ 1. เงินฝากธนาคารอาจสูญเสียพลังการซื้อเร็วขึ้น เพราะเมื่อรัฐบาลต้องพิมพ์เงินซื้อหนี้ตัวเอง ทุกหน่วยเงินที่คุณถือถูกเจือจางโดยอัตโนมัติ 2. ทรัพย์สินที่มีปริมาณจำกัดจะถูกแย่งซื้อ ไม่ว่าจะเป็นทองคำ หุ้นเทคโนโลยี หรือ bitcoin เพราะผู้คนหันกลับมาหา สิ่งที่รัฐบาลสร้างเพิ่มไม่ได้ 3. ชนชั้นกลางจะถูกบีบ และเริ่มมองหาทางรอด ในอดีตชนชั้นกลางเกิดจากกำลังซื้อที่เพิ่มขึ้น แต่โลกใหม่กำลังสร้างสิ่งตรงข้าม กำลังซื้อหดลง รายได้จริงลดลง ราคาบ้านสูงขึ้นเร็วกว่าค่าแรง ทำให้ความมั่งคั่งแบบเก่าไม่ work อีกต่อไป 4. ธนาคารกลางอาจต้องเริ่มทดลองระบบเงินดิจิทัลแบบควบคุมศูนย์กลางหรือ CBDC เพื่อให้ระบบหนี้เดินต่อได้ แต่คำถามใหญ่คือ คนจะยอมรับหรือไม่ เพราะโลกกำลังตื่นขึ้นมาในวันที่ความเป็นส่วนตัว กลายเป็นทรัพยากรหายาก แล้วทั้งหมดนี้กระทบคุณอย่างไร ถ้าคุณมีเงินเก็บในธนาคาร มันจะถูกหั่นมูลค่าช้าๆ คล้ายกับน้ำแข็งที่ละลายโดยไม่รู้ตัว ถ้าคุณทำงานที่ AI สามารถแทนที่ได้ คุณจะรู้สึกว่ามูลค่าของแรงงานลดลงเร็วขึ้น แม้คุณจะทำงานหนักเท่าเดิมก็ตาม ถ้าคุณคิดว่าการลงทุนคือการเล่นราคา คุณอาจพลาดการเปลี่ยนโครงสร้างใหญ่ที่สุดของยุคเรา เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องราคา แต่เป็นเรื่องระบบเงินแบบใหม่ และถ้าคุณคิดว่า bitcoin คือสินทรัพย์เก็งกำไร คุณอาจกำลังใช้กฎเก่ามาตีความโลกใหม่ แบบเดียวกับที่ Dave Ramsey ทำ เรากลับมาที่คำถามเดิม ทำไม Dave Ramsey จะไม่เป็น Bitcoiner ไม่ใช่เพราะเขาไม่เข้าใจเทคนิค แต่เพราะ bitcoin ไม่ได้แก้ปัญหาให้เขา เขามีความมั่งคั่งอยู่แล้ว เขาอยู่ในโลกที่ระบบเงินแบบเก่าทำงานให้เขา เขาเกิดในยุคที่ความมั่นคงยังเป็นของจริง แต่คุณอยู่ในโลกที่ต่างออกไป โลกที่โครงสร้างเงินกำลังสั่น โลกที่พลังงานและข้อมูลเริ่มมีค่ามากกว่าเงินกระดาษ โลกที่อนาคตกำลังถูกกำหนดโดย AI มากกว่าธนาคาร นี่ไม่ใช่เรื่องว่าใครถูกใครผิด แต่คือการเผชิญหน้าระหว่างสองโลก โลกเก่าที่กำลังจางหาย และโลกใหม่ที่กำลังผลิบาน ช้าๆ แต่มั่นคงเหมือนรุ่งอรุณที่ส่องขึ้นจากเส้นขอบฟ้า และตอนนี้คุณยืนอยู่ตรงกลางของรอยต่อประวัติศาสตร์นั้น ปี 2030 เมื่อโครงสร้างเศรษฐกิจโลกเปลี่ยน เมื่อระบบล้ม มันไม่เคยล้มในวันเดียว มันล้มเหมือนตึกมหึมาที่ค่อยๆ แยกตัวจากฐานรากทีละมิลลิเมตร จนวันที่เสียงร้าวดังขึ้น ทุกคนจึงตระหนักว่ามันเกิดขึ้นนานแล้ว เพียงแต่พวกเขาไม่ได้ฟัง ตั้งแต่ปี 2020 ถึง 2025 โลกได้เห็นความผิดปกติที่ไม่เคยอยู่ในตำราเศรษฐศาสตร์ หนี้สาธารณะสหรัฐที่พุ่งสูงที่สุดนับตั้งแต่สงครามโลก ดอกเบี้ยที่ถูกตรึงไว้อย่างผิดธรรมชาติ การอัดฉีดสภาพคล่อง ในระดับหลายล้านล้านดอลลาร์ และเงินที่ไม่เคยไหลกลับสู่ภาคผลิตจริงอย่างที่ textbook เคยคาดหวัง ในสถานการณ์เช่นนี้ คนรุ่นก่อนอย่าง Dave Ramsey จึงตีความผิด เพราะเขามาจากยุคที่เศรษฐกิจ สามารถฟื้นได้ด้วยนโยบายปกติ แต่ตอนนี้เรากำลังเห็นเศรษฐกิจที่ไม่ตอบสนองต่อเครื่องมือแบบเดิมอีกแล้ว คุณขึ้นดอกเบี้ย 0.5%ระบบแรงงานไม่ดีขึ้น คุณลดดอกเบี้ย 0.5%เงินก็ไหลไปสู่สินทรัพย์แทนที่จะสร้างงาน ราวกับระบบกำลังส่งสัญญาณว่า มันไม่ทำงานแบบเดิมอีกต่อไป และนี่คือสัญญาณที่mainstream ไม่พูดถึง เพราะการยอมรับว่าระบบการเงินสหรัฐกำลังหมดอายุ เท่ากับยอมรับว่า โลกต้องเตรียมเข้าสู่ยุคของระบบเงินแบบใหม่ ระบบเงินที่มีพลังงานเป็นฐาน ไม่ใช่สัญญาการเมืองเป็นฐาน ถ้าคุณถาม Dave Ramsey ว่าทำไมเขาถึงไม่สนใจ bitcoin เขาจะตอบอย่างเรียบง่ายว่า เพราะมันเสี่ยงเกินไป คำนี้เป็นคำที่เขาพูดถูก แต่ผิดบริบทของโลกยุคใหม่ เพราะสำหรับเขา ความเสี่ยงคือความไม่แน่นอน และความไม่แน่นอนคือสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยง แต่ในโลกหลังปี 2020 ความไม่แน่นอนไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยง แต่เป็นสภาวะพื้นฐานของระบบ นี่คือเหตุผลที่คนรุ่นปัจจุบันเข้าใจ bitcoin ต่างจากคนรุ่นก่อน bitcoin ไม่ใช่การลงทุน แต่มันเป็นทางหนีหนีจากความเสี่ยงของระบบที่เสื่อม มันเหมือนการซื้อประกัน เหมือนการย้ายที่ดินจากแผ่นดินไหวไปยังที่มั่นคง ไม่ใช่เพื่อรวย แต่เพื่อมีอนาคต และนี่คือช่องว่างความคิดที่หนังสือการเงินยุค 1990 ไม่มีวันสอน ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา นักเศรษฐศาสตร์มหภาคอย่างจอร์ดี้วิเซอร์ได้อธิบายว่า อนาคตของ bitcoin ไม่ได้ขึ้นกับเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นกับพฤติกรรมของผู้คน ไม่ใช่พฤติกรรมแบบรายบุคคล แต่พฤติกรรมแบบมวลชน แบบที่เปลี่ยนทิศทางของสังคม โดยเขาแบ่งผู้ซื้อ bitcoin ออกเป็น 4 คลื่นสำคัญ คลื่นที่ 1 ผู้บุกเบิกยุคแรกหรือ OG Holder กลุ่มนี้ไม่ใหญ่แต่มีพลัง พวกเขาไม่ได้มาซื้อเพื่อรวย แต่เพื่อทดลองแนวคิดใหม่ของเงินที่ไร้ศูนย์กลาง พวกเขาคือคนที่กล้าสร้างระบบนิเวศ ในวันที่ทุกคนมองว่า bitcoin คือของเล่นของเนิร์ด คลื่นที่ 2 สถาบันยุคใหม่ ตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นมา กองทุน crypto บริษัทเทคโนโลยี และสถาบันระดับโลกเริ่มเข้ามา เพราะพวกเขาเข้าใจว่า การไม่ถือ bitcoin คือความเสี่ยงที่ใหญ่กว่า นี่คือช่วงที่ไมเคิลเซเลอร์ใช้เงินบริษัทเข้าซื้อ bitcoin และเปิดประตูให้โลกสถาบัน คลื่นที่ 3 ผู้ใช้เงินดิจิทัลหลายพันล้านคนทั่วโลก นี่คือคลื่นที่ใหญ่ที่สุด และเกิดจากประเทศกำลังพัฒนา เพราะสำหรับพวกเขาเงินท้องถิ่นนั้นไม่เคยเสถียรตั้งแต่แรก พวกเขาจึงเห็น bitcoin ไม่ใช่การลงทุน แต่เป็นเงินเก็บที่ปลอดภัยที่สุด ถ้าคุณเคยเห็นเงินอ่อนค่าทีละ 10-20%ใน 1 ปี คุณจะเข้าใจคนกลุ่มนี้ทันที และคลื่นที่ 4 เครือข่ายร้านค้า และระบบจ่ายเงินโลก นี่คือคลื่นที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ เมื่อบริษัทใหญ่เริ่มรับชำระเงินด้วย bitcoin และเมื่อระบบอย่าง Cash App River Swan ทำให้คนทั่วไปเข้าถึงได้ง่ายขึ้นกว่าที่เคย คลื่นทั้ง 4 นี้กำลังซ้อนกัน เหมือนคลื่นนอกชายฝั่งที่ค่อยๆเกิดแรงกดดัน ก่อนจะกลายเป็นคลื่นใหญ่ที่จะสาดเข้าใส่ตลาดการเงินโลก Dave Ramsey เห็นแต่ว่าราคามันผันผวน แต่คนที่มองเห็นคลื่นกำลังมองเห็นโครงสร้าง bitcoin ใช้พลังงานเปลือง bitcoin ทำลายโลก bitcoin คือไฟฟ้าที่สูญเปล่า นี่คือข้อความที่ mainstream ชอบพูดซ้ำ เพราะมันง่าย เพราะมันทำให้คนกลัว เพราะพาดหัวแบบนี้ขายได้ดีในทุกแพลตฟอร์ม แต่เมื่อคุณลงลึกคุณจะพบว่า bitcoin ใช้พลังงานเพื่อสร้างความเป็นจริงที่ไม่อาจปลอมได้ นี่คือแนวคิดที่อีลอน มัสก์อธิบายว่า พลังงานคือเงิน เป็นเงินในรูปแบบที่คุณสามารถส่งให้ใครก็ได้ทั่วโลกทันที bitcoin เป็นเหมือนตู้เซฟที่เปิดด้วยพลังงานจริง ไม่ใช่คำสัญญาทางการเมือง ไม่ใช่ตัวเลขในคอมพิวเตอร์ธนาคาร แต่คือพลังงานที่แปรรูปเป็นเครือข่ายระดับโลก หรือพูดอีกแบบ bitcoin คือการแปลงพลังงานให้กลายเป็นความเชื่อใจที่ไม่ต้องพึ่งมนุษย์ ระบบเงินแบบเดิม คือสัญญา คือตัวหนังสือ คือความไว้วางใจต่อสถาบัน ระบบเงินแบบใหม่ คือคณิตศาสตร์ คือพลังงาน คือเครือข่ายที่ใครก็ตรวจสอบได้ และนี่คือเหตุผลว่าทำไม bitcoin ไม่เคยหยุดทำงานแม้แต่วันเดียว ต่างจากระบบการเงินเก่าที่เคยล่มเป็นช่วงๆหลายครั้งในอดีต ขณะที่สื่อสหรัฐยังสนใจแค่การเมืองในประเทศ แต่โครงสร้างอำนาจโลกกำลังเปลี่ยนอย่างเงียบๆ จีนสร้างระบบเงินสดดิจิทัลของตัวเอง อินเดียขยายการชำระเงินแบบดิจิทัล ประเทศเกิดใหม่หลายแห่ง ลดการถือดอลลาร์ และทั่วโลกเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมประเทศหนึ่งถึงควบคุมค่าเงินของทุกคนได้ bitcoin จึงไม่ใช่แค่การลงทุน แต่มันเป็นระบบเงินมหภาคที่ชาติไหนก็ใช้งานได้ และไม่มีชาติไหนปิดไม่ให้ใช้งาน นี่คือสิ่งที่ทำให้มันอันตรายในสายตาของผู้มีอำนาจ และทรงพลังในสายตาของประชาชนคนธรรมดา เมื่อระบบเงินที่ไม่ต้องมีเจ้าของถือกำเนิดขึ้น โลกก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แบรลองพูดสิ่งหนึ่งที่หลายคนยังไม่เข้าใจ เขาบอกว่า แค่ถือ 0.21 bitcoin ก็อยู่ใน 1%ของผู้ถือทั้งหมดแล้ว ความหมายคือ ไม่ใช่เพราะจำนวนคนถือ bitcoin มีจำนวนน้อย แต่เป็นเพราะว่า bitcoin มันมีจำนวนจำกัดที่ 21 ล้านเหรียญเท่านั้น ถ้าคุณถือ 0.21 btc คุณถือ 1 ใน 100 ล้านส่วนของระบบเงินในอนาคต และตอนนี้ 0.21 เหรียญ btc ต้องใช้เงินราว 20,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 660,000 บาท ซึ่งมันเป็นจำนวนที่ยังเอื้อมถึงได้ ถ้าวันหนึ่งคน 100 ล้านคนแรกถือครบ ราคาจะไม่ใช่สิ่งสำคัญอีกต่อไป เพราะคุณจะถือสัดส่วนของระบบ ไม่ใช่ราคาในตลาด นี่ต่างหากคือสิ่งที่เมนสตรีมไม่พูดถึง เพราะมันทำให้ bitcoin ไม่ใช่สินทรัพย์ แต่เป็นระบบเศรษฐกิจขนาดย่อม สิ่งนี้ Dave Ramsey ไม่เคยวิเคราะห์ เพราะเขามอง bitcoin ผ่านกรอบของสินทรัพย์ ไม่ใช่ผ่านกรอบของอำนาจในการถือระบบ ในท้ายที่สุด bitcoin ชนะ ไม่ใช่เพราะเทคโนโลยี แต่เพราะความเชื่อใจในรัฐชาติลดลง ความเชื่อใจเป็นเหมือนสินทรัพย์ และตอนนี้โลกกำลังขาดแคลนสินทรัพย์ประเภทนี้ คุณเห็นมันใน การประท้วง ความแตกแยกทางการเมือง ความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจ ความรู้สึกว่าระบบไม่ได้ทำงานเพื่อประชาชน โลกไม่ได้ต้องการสินทรัพย์เพิ่ม โลกต้องการระบบที่เชื่อใจได้โดยไม่ต้องเชื่อใจใคร และนั่นคือสิ่งที่ bitcoin สร้างขึ้น ระบบเงินที่ไม่ต้องมีศูนย์กลาง ไม่ต้องมีคนสั่ง ไม่ต้องมีธนาคารควบคุม และไม่ต้องมีรัฐบาลมารับรอง นี่คือระบบเงินที่สร้างโดยความจริงทางคณิตศาสตร์ ไม่ใช่คำสัญญาของมนุษย์ ตอนนี้เรากลับมาที่คุณ ไม่ใช่ในฐานะผู้ชม แต่ในฐานะคนที่อยู่ในโลกที่กำลังหมุนเร็วขึ้นทุกวัน นี่ไม่ใช่วิดีโอสอนให้ซื้อ bitcoin แต่เป็นวิดีโอที่อยากให้คุณมองเห็นระบบที่คุณอยู่ ลองถามตัวเองตรงๆว่า เงินที่คุณถืออยู่ทุกวันนี้ ยังเก็บมูลค่าได้จริงไหม งานที่คุณทำกำลังถูก AI เข้ามาแทนที่หรือเปล่า ความมั่นคงของอนาคต คุณอยากฝากไว้กับรัฐบาล หรือกับคณิตศาสตร์ และถ้าโครงสร้างเศรษฐกิจโลกกำลังเปลี่ยน คุณอยากอยู่ในโลกเก่าหรือโลกใหม่ bitcoin อาจไม่ใช่คำตอบทั้งหมด แต่เป็นคำถามที่คุณต้องตอบก่อนจะสายไป จากต้นเรื่อง Dave Ramsey ไม่เข้าใจ bitcoin เพราะเขาไม่เข้าใจโลกใหม่ที่ bitcoin มันเติบโตขึ้นมา ไม่ใช่เพราะเขาผิด แต่เพราะโลกของเขาถูกสร้างบนเสถียรภาพ และโลกของเราถูกสร้างบนความไม่แน่นอน ในโลกของเดฟ นี่คือสิ่งเลวร้าย เงินสดคือสิ่งปลอดภัย การออมคือความมั่นคง ระบบการเงินคือผู้พิทักษ์ แต่ในโลกของเรา นี่คือโครงสร้าง เงินสดคือสินทรัพย์ที่เสื่อมเร็วที่สุด การออมไม่สามารถต้านเงินเฟ้อ ระบบการเงินคือปัญหาไม่ใช่คำตอบ บนทางแยกแห่งยุคนี้ คุณไม่ได้ถูกเรียกให้เลือกลงทุน แต่ถูกเรียกให้เลือกโลก โลกที่เงินคือคำสัญญา หรือโลกที่เงินคือพลังงานจริงที่ปลอมไม่ได้ เดฟเลือกโลกเก่า เพราะโลกนั้นเคยให้รางวัลเขา คุณมีโอกาสเลือกโลกใหม่ เพราะโลกเก่าไม่ได้สร้างอนาคตให้คุณอีกต่อไป และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมคลิปนี้ต้องถูกสร้าง เพื่อให้คุณมองเห็นรอยต่อของประวัติศาสตร์ ก่อนที่มันจะกลายเป็นอดีต เรากลับสู่จุดเริ่มเรื่อง เพื่อให้คุณเริ่มต้นใหม่ ในโลกที่กำลังถือกำเนิดขึ้น ขอบคุณที่ติดตาม stackzat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.